ขนาดเขย่าใส่ขวดเขย่ามาแล้วนะนะ
ครับผม หนึ่งเป้อันนี้ก็สิบ สิบแปดลิตรเนาะ
อ่าที่แปด
ครับผมเดี๋ยวจะเอาไปฉีดกับข้าวโพด เดี๋ยวมาดูกันครับ
มันไม่ไม่ได้ยี่สิบลิตรไอ้เป้พันนี้
แต่มันก็ได้ไล่ไล่กว่าเนาะ
ไล่กว่า เปิดเลขสามนะ
อืมมันมีกี่เลขครับนะ
มีห้าเลขถึงเลขห้า
อ๋อห้าห้าก็เยอะขึ้นเยอะเนาะ
โอ้โหถ้าถึงโอ้เลขสามนี่ก็พอดีแล้ว
อืม วันนี้มีการ ฉีดยาข้าวโพด ก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาฆ่าแมลงพร้อมกับฮอร์โมน เป็นแปลงแรกครับของหมู่เจ็ดตำบลมะขามสูง ทำข้าวโพด เดี๋ยววันนี้จะ ทดลอง ให้ใช้ผลิตภัณฑ์นายาเอโต้ เปรียบเทียบกับยาที่ใช้อยู่ แล้วเดี๋ยวอีกประมาณสัก สองสามวันเรามาดูกัน สวัสดีครับ วันนี้ ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำวิดีโอ ติดตามผลงาน ของผลิตภัณฑ์นายาแอตโต้ที่ได้มาฉีดกับข้าวโพดเขาไว้นะครับแปลงของพี่หาน อยู่ท้ายหมู่บ้านหมู่เจ็ดตำบลมะขามสูงอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก คราวก่อนเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วได้มาถ่ายทำ ตอนนั้นหนอนกำลังลงนะครับเขาก็เลยมาฉีดยาฆ่าแมลง ก็เลยให้เขาได้ทดลองใช้ นายาแอตโต้เขาก็ได้ฉีด ณตอนนี้ก็เห็น บรรยากาศของต้นข้าวโพด ดูสดใสสวยงามกำลังพุ่งเลยครับ เราก็จะมาถ่ายทำเพื่อติดตาม ผลงานของผลิตภัณฑ์นายาแอตโต้ กันเป็นระยะระยะนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมาถ่ายทำ อาจจะเป็นช่วงที่ ต้นสูงกว่านี้ก็จะประมาณสักหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ เดี๋ยวก็จะถ่ายทำให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ